หาเขียดกันก่อนครับผม โอเคไปกันเลย ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับผม เขียดเหลือสี่ห้าตัว ไม่พอหยามครับผมเดี๋ยวไปหาเขียดกันครับผม ไปลุยหาเขียดกันก่อนครับผม โอเคไปกันเลยครับน่าจะพอแล้วล่ะครับนี่ ได้ยี่สิบกว่าตัวอยู่ครับผม พออยู่พออยู่ โอเคไปยามเบ็ดกันเลยครับผม ไปลุย ยามเบ็ดกัน โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว กินตามตูดเลยครับปลาไหลครับผมโอ้ปลาไหลใส่สวยมากเลยครับ โอ้ ดูแม่ ใส่สวยครับผม โอ้ ปลาช่อนปลาช่อน อึ๊บ นี่ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซียนกบ ในช่องกบพาลุยครับผมวันนี้มาใส่เบ็ดครับ มาใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับผม เหยื่อเขียด จับมาเมื่อกี้ครับผม ก็เลยมาดึกหน่อยนึงครับผม กับเบ็ดห้าสิบคันครับผมนี่ เบ็ดคันห้าสิบคันครับ วันแรกที่แรกครับนัดกับพันผลไว้ แต่นี่พันผลไปร้อยเอ็ดครับผม ก็เลยไม่ได้มาแต่ตัวไม่มาครับนี่ แต่เสือมาครับผม ส่งเสือมาให้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปใส่กันเลยครับผม เกาะคางนะครับนี่เกาะคาง โอเคครับ คันแรกเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ดูคันเดียวเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยไป ชมตอนยามเนาะครับเนาะ โอเคครับ ครับทุกคนใส่ ยังไม่แล้วเลยครับเหลืออีก หน่อยนึงครับผมเหลือจะสิบคันนี่แหละ ได้ยินเสียงตีครับเลยมาดูครับผม โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว กินตามตูดเลยครับ อ่า โอเคครับ นี่ ได้มาแล้วครับตัวหนึ่งครับผม สวยครับผม ครับเก็บครับผม เขาก็ใส่เสร็จแล้วครับ คันสุดท้ายครับผม เดี๋ยวถ้าทางนู้นไม่คือเดี๋ยวผมจะย้ายมาใส่ทางนี้ให้หมดครับ ทางนู้นก็ประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับ เดี๋ยวจะย้ายมาทางนี้เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับโอเคครับ ครับตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับผม เขียดเหลือสี่ห้าตัว ไม่พอหยามครับผมเดี๋ยวไปหาเขียดกันครับผม ไปลุยหาเขียดกันก่อนครับผม โอเคไปกันเลย เจอแล้วทุกคนครับเจอแล้ว นี่ตัวเขียด ขอบ กระโดดยังโอ้ไม่กระโดดเว้ย เขียดไม่กระโดด หมอบมันหมอบมันหมอบมันหมอบเราก็จับเอา จับเอาก็ได้ตัวบ่กระโดดไหม <laughs> โอเคครับหาตัวต่อไปครับ เจออีกตัวแล้วทุกคน นี่ โอ้ จับไปเลยดีกว่าครับไม่ต้องขอบแล้วมันหมอบ นี่ ครับผม ครับน่าจะพอแล้วล่ะครับนี่ ได้ยี่สิบกว่าตัวอยู่ครับผม พออยู่พออยู่ โอเคพยายามเบ็ดกันเลยครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเด้อ ครับ ไปลุย ยามเบ็ดกัน ครับ คันนี้มีอาการครับนี่ คันโค้งเลยเนี่ย ดูคันโค้ง ปึ๊บ ดูครับจะอยู่ไหม มีตัวอยู่ไหม ลุ้นกันเลยครับ ฮึบฮึบ โอ้ย หลุดครับผม ไม่อยู่ เออเสียดายครับผม ดึงยันคันโค้ง ไม่อยู่ซ้ำ โอเคครับ ลุ้นคันต่อไปครับผม มีอาการอีกแล้วครับ คันนี้มีอาการอีกแล้วอยู่อีกไหมเอ้ยอึ๊บ เออน่าจะแห้วอีกครับผม ไม่อยู่ ไม่อยู่อีกแล้ว ครับเดี๋ยวไปรุ่นต่อไปครับผม ครับ นี่มีตัวครับผมแต่เป็นปลาไหลครับผมโอ้ปลาไหลใส่สวยมากเลยครับ โอ้ ดูแม่ ใส่สวยครับผม โอเคครับ เก็บครับผม เห็นแล้วครับผม โอ้ ปลาช่อนปลาช่อน อึ๊บ นี่ ปลาช่อน ใหญ่กว่าเบ็ดนิดเดียวครับผม <laughs> ตัวนี้ โอเคครับ ครับสรุปคนงานครับผม นี่คือคนงานหัวค่ำครับผม ไม่หัวค่ำดอกตอนนี้ก็ จะห้าทุ่มแล้วครับผม ก็ต้อง กลับบ้านครับไปนอนครับพรุ่งนี้มากู้เบ็ดครับผม ได้แค่นี้นะครับผลงาน ครับมาเจอกันตอนเช้าครับตอนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับทุกคนนี่ก็ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับผม ที่ใส่เบ็ด เหยื่อเขียดไว้ครับ ห้าสิบคันครับ เมื่อคืนได้ปลา สี่ตัวได้ปลาช่อนสามตัวได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับผม นี่ก็เช้าแล้วครับประมาณสักหกโมงครับผมมากู้เบ็ด คอยดูผลงานครับตอนเช้าครับ โอเคครับ ไปดูผลงานกันตอนเช้าว่าจะมีไหม ไปกันเลยครับผมไป โอ้แสงแรกของวันครับผม นี่คือแสงแรกของวันครับ สวยงามครับผม ตะวันขึ้นแล้วครับสวยงามมากครับแสงแรกของวัน ไปยามเบ็ดกันครับ <coughs> ครับได้ยินเสียงดินครับคันนี้ มีตัวครับผม ปลาช่อนครับ โอ้โห <coughs> ใส่สวยครับ ขึ้นปึ๊บ โอเคครับผมนี่ตัวแรกครับ สวยครับผม ใส่สวยมากเลยครับนี่ เห็นไหม โอเคครับ เก็บครับ เรียบร้อยครับผมลุยต่อครับ ครับเห็นอีกตัวนึงนะครับโอ้แต่ใหญ่กว่าเบ็ดนิดเดียวครับผม <laughs> ปลาช่อนเหยื่อเขียด ใหญ่กว่าเบ็ดนิดเดียว โอเคครับเก็บครับผม ครับเห็นขึ้นมาอีกตัวนึงแล้วครับผมนี่ ช่อน โอ้ย เขียดใหญ่ครับ แม่ เขียดจึงคาปากอยู่เลยครับ โอเคครับเก็บครับผม ครับเห็นอีกตัวแล้วครับผม ปลาช่อนครับตัวนี้สวยอยู่ครับผม โอเคครับเก็บครับผม คันนี้คันมีโยกครับผม คันโยกคันโยก ใหญ่ไหมโอ้ ครับตัวมัน โอเคครับนี่ตัว อืม โอเคครับเก็บครับผม ครับสรุปผลงานครับผม ได้มาหนึ่งสองสามสี่ได้มาห้าตัวครับผม ได้ปลาช่อนมาห้าตัว มีงามๆอยู่ครับสองตัว ก็พอได้กินครับเมื่อคืนได้สี่ตัวอันนี้อีกห้าตัวเป็นเก้าตัวครับกระเบ็ดห้าสิบคันเหยื่อเขียดครับนี่เขียดก็เก็บคืนครับ หายากครับเขียด เก็บคืนเดี๋ยวเผื่อคำนี้ไม่มีธุระอะไรไปใส่อีกครับผม โอเคครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด <coughs> ติดตามให้กับเซียนกบในช่องกบพาลุยครับอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ